โอ้ย ในที่สุดฉันก็ยอมแพ้เธอ ฉันก็ต้องมารื้อกระเป๋าค่ะ เธอมันแน่นะเจ๊เอื้อย เธออยากได้อย่างด่วน เธอก็จะได้อย่างด่วนนี่แหละ ฉันอุตส่าห์ว่าไม่ ไม่นะ ไม่ ไม่ช้าละสิ กูต้องมารื้อสมบัติอีกแล้วหามึง นางอย่างดีใจเลย แต่แม่น้อยบ่ส่งไปหมด เพราะว่าชุดสีเขียวตัวแรกน่ะมันหนา แม่น้อยก็จะเอาชุดตกปลาสีเขียวตัวแรก ที่สั่งมาผิดไซส์เนาะ เอาไปพร้อมแม่น้อย แม่น้อยบอกเพิ่นแล้วว่าแม่น้อยจะส่งแค่ กูจะส่งแค่เสื้อกันหนาวพี่อ้ายนะคะ กับชุดตกปลามึงอันใหม่นะคะ โอเคไหม โอเค เพิ่นว่า เพราะชุดตกปลาอันใหม่มันไม่หนักเท่าอันนั้น อันนั้น 4 โล อันนี้ประมาณโลกว่า อันนี้ประมาณ 2 โลกว่า เขาคิดกิโลละ 100 โคตรเนาะ ค่าส่งกะสิมา 1,000 กว่าบาท มึงส่งไปฟินแลนด์หาหมู่กู ก็บอกว่ากูส่งไปฟินแลนด์หาหมู่มึง มันบ่ได้เสียเงินค่าขน แต่มันเสียค่าพัสดุแพงกว่า มึงเข้าใจบ่ ไปเบิ่งกล่องเหมาจ่ายแล้วมันก็ยัดบ่ได้ แค่ใส่เสื้อพี่อ้ายโตหนึ่งมันก็เต็มแล้ว มึงเข้าใจบ่ มึงคือนานเข้าใจ มึงบ่เข้าใจ กูสิฆ่ามึงถิ่มเลย ก็ยังว่าคันมันได้แล้วก็ส่งให้แล้ว สุดท้ายกูก็ยอมแพ้มึงนะเจ๊เอ้ย เพราะนางแพ็คของอยู่ รอรับได้เลยเด้ออีเจ๊ ไหนๆก็ไหนๆ ส่งชุดกันฝนไปมันพร้อมเลย เพราะมันจะไปต่างประเทศอีกแล้ว ส่งข้อความให้มันพิมพ์ที่อยู่มาให้ก่อน ใช่ล่ะ ส่งที่อยู่ให้แน่ ชื่อเบอร์โทร เขาไปวันที่ วันอังคารค่ะ วันพุธก็ฮอดกรุงเทพฯ การบินไทยรักคุณเท่าฟ้า เดี๋ยวจะให้น้องเขามาเอานะคะ น้องหนุ่ย เขาเอิ้นแม่น้อย แม่น้อย ลูกสาว น้องหนุ่ย คนเพชรบูรณ์หรือชัยภูมิปะ สมองอีน้อยก็แฮ่งจื่อบ่ได้ ลูกสาวค่ะ ลูกสาว ลูกหนุ่ย ลูกหนุ่ย ลมออกให้เขาแน่ เปลืองพื้นที่ อย่าว่าใส่บ่ได้อีกเด้อ เครื่องซัก โอ้ย เครื่องนี้ก็ได้ ไม่รู้ว่ากี่โล เดี๋ยวต้องลองชั่งดูก่อน ตาชั่งอยู่ข้างล่างน่ะสิ จะต้องลงข้างล่างอยู่เลยนี่ ทำไมไม่เสร็จสิ้นสักทีเนาะ น่าจะ 4-5 โลไหม เดี๋ยวไปชั่งก่อนนะ บอกด้วยเด้ว่าเอาอะไรเพิ่มไหม จะได้เอาหยังเพิ่มเถาะ กูว่า 5-6 โลพุ้น เดี๋ยวก่อน โอ้ย งานเข้า ลงไปตารางก่อน อุ้ย กูละเซ็งชีวิตเด้ ลงไปเอากับตาชั่งก่อนบัดนี้ ตาชั่งอยู่ข้างล่างพี่น้อง ลงไปเอาตาชั่ง ได้จดหมายมา ก็เลยว่า เอ้า ลูกชายเจ้าไปกับผู้สาวติไปเที่ยวนะ เขาส่งการ์ดมานะว่าซั่น ใส่มือมาเบิ่งดู ก็ไปเปิดตู้จดหมายเนาะ เอ้า ลูกสาวเจ้าได้ผู้สาวใหม่ติว่าซั่น ซอลอยได้แม่เลี้ยงก็ได้ บ่แม่น หลาน เท่าใดล่ะนี่ ตาฟาง โอ้ น้ำหนักอยู่เท่าเก่า เพื่อความชัวร์ ประมาณ 5 โล เออ 5 โล 5 โลกะ 1,000 กว่าบาท เออ โอเค แพ็คใหม่ดีๆ ก่อน หาตัวนั้นมาเก็บเดี๋ยวก่อน เอาไว้ใส่ว่า เดี๋ยวก่อนเด้อพี่น้อง ค่าส่ง 1,000 กว่าบาท คันแม่น้อยส่งอันพัสดุน่ะ มันใส่บ่ได้ ใส่กล่องบ่ได้ค่ะ ผ่าน เออ เอาออกไปแล้วข้อยก็สิได้ส่งทางนี้ ส่งที่อยู่มายังไว้แล้วเนาะอีเจ ยังก็รถด่วนเนาะมึง เอาลงออกอีกก่อนแล้วก็สิเฮ็ดดีๆ 5 โล ประมาณ สิได้จ่ายเขาตัว งั้นคนรับหิ้วเขาก็มีมารยาทในการแพ็คของแน่ ให้คนอื่นเขาได้ใช้พื้นที่นำนะคะ ไม่ใช่จะเห็นแก่ตัว แค่ประโยชน์ตัวเอง มันไม่ดี ต้องปิดฝาให้ทันห่ามึง ปิดบ่ทันมึงโยกขึ้นโลดเนาะ 5 กิโลก็ 500 500 ก็ 1,000 กว่าบาท ถูกกว่าส่งไปรษณีย์อีก ถูกกว่าค่อยส่งไปอะไร ฟินแลนด์อีกนะอีเจ มึงก็จะฟินแลนด์ ฟินแลนด์ ฟินแลนด์ออลลี่แหละ ดูสมองแทนที่สิไปเอาอันใหญ่มาติด โอ้ย ตบหูใหญ่หน่อยจักสองโบกแม่พี่น้อง ซื้อมา แล้วก็เอาไว้หลายหม่อง มันก็หลง กาวก็ได้ เดี๋ยวจะส่งที่อยู่ไปให้เขา เพราะเขียนไว้ก็ไม่มีประโยชน์หรอก เดี๋ยวค่อยส่งไปให้น้องเขา ข้างในปิดอันนี้ โอ้ย มันหัว สนามกูเป่ายามไหนมันก็หลุดออกนะ มึงรั่วเพื่ออะไร บ่ได้ย้านเขาเอานะ อยากให้มันเป็นสัดส่วน เวลาเขาเอาใส่กระเป๋ามันจะได้โอเค มันสิบ่ได้ลำบากเขา ว่ามันมีหลายเนาะ นึกว่ามึงมีเยอะ มีแค่นี้เองเหรอ เขาไปเที่ยวแล้วก็ส่งการ์ดมา แต่ว่าลูกเจ้านะ ลูกเจ้ามีผู้สาวใหม่ เพิ่นว่า แม่เลี้ยงกะสาระแน อยู่โสดก็อยู่เถิด เงินบ่อึด บ่มีผู้แย่งใส่ เสร็จแล้ว 5 กิโลเรียบร้อยแล้วเจ๊ นะจ๊ะ รอรับนะเจ๊นะ 5 โลค่ะ โอเค รู้เรื่องกระเบื้องร้าว